หลวงพ่อโตนะครับ หรือว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ท่านได้สอนไว้ตอนหนึ่งว่า ทุกครั้งที่โยมมีทุกข์ ให้นึกถึง บุญกุศลที่โยมได้ทำมา ขออำนาจแห่ง คุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดา คุณมารดา ผู้ให้กำเนิด ให้อธิษฐานจิต ขอเวรภัยทั้งหลาย จงปราศจากหายไป หายไป บุญเท่านั้นที่จะคุ้มครอง และบุญเท่านั้น ที่จะช่วยโยมได้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วกับทั่วไทยไปกับ Big Ass เช่นเคยครับ วันนี้นำความเป็นสิริมงคลนะครับ ภาพที่ท่านเห็นคือผมมา ร่วมงานนะครับ หล่อพระสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ผมได้โอกาสดีๆ และได้มาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ พี่มณฑลนะครับ คนดังใจดีนะครับ เจ้าของบริษัท MEEE Team นะครับ ซึ่งใจดีมากๆนะครับ สนทนาพาทีกันแบบ ชื่นใจชื่นใจนะครับ บรรยากาศ และ ทุกคนนะครับที่ผมได้เจอนะครับ หลายๆท่านได้สัมภาษณ์ ทุกคนเป็นคน ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศที่เห็นนี่คือบุญทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาเทปูนหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมนะครับ มีความสำคัญมาก หลายๆท่านได้สัมภาษณ์ ทุกคนเป็นคน ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสทั้งนั้นนะครับ บรรยากาศที่เห็นนี่คือบุญทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาเทปูนหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมนะครับ มีความสำคัญมาก มี บุญกุศลบารมีที่เรียกว่ามากมายเหลือเกินนะครับ มากมายเหลือเกิน ผมจะพูด ในแบบในความที่เข้าใจของผมที่ประสบการณ์เด็กวัดของผมนะครับ เรียกว่าเป็นบุญที่ถ้าเราได้มาร่วมเทปูน หรือว่าเททองเหลืองหรือสร้างพระนะครับ ไม่ว่าขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ เป็นบุญกุศลที่ทำให้เราไม่ต้องตกนรก เป็นบุญกุศลที่เราสามารถมาทดแทนคุณบิดามารดา ได้ดี อย่างหนึ่งนะครับ เป็นบุญกุศลที่เรามาใช้หนี้สงฆ์ นะครับ ที่เราเดินเข้าวัด เราไปใช้ประโยชน์ในวัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบุญ อันนี้ก็เป็นบุญสำคัญมากๆทีเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้ได้ฟังมาจากหลวงปู่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง ว่าเธอจำไว้นะ การสร้างพระทำบุญเนี่ย ได้บุญมากๆ เป็นบุญที่ช่วยชีวิตคนอื่น ให้เป็นคนดี เป็นคนดีแล้วก็จะปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการ และบุญเหล่านั้น ก็จะสะท้อนย้อนกลับมาสู่ผู้สร้าง นะครับอันนี้ผมก็ นำภาพบรรยากาศนะครับ มาฝากทุกท่าน นำเรื่องของบุญกุศลมาฝากทุกท่าน นะครับ ก็ฝากไว้เป็นสิริมงคลด้วยกันนะครับ วันนี้ก็นำความเป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับ ขอความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับท่านทุกเวลานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ